Volvo S60 คันนี้มาในราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนกันยาวๆ 84 งวดกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้กันก่อนเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าตัวถังของเขาเนี่ยแข็งแรง ภายในก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยรอบคันในเรื่องของความปลอดภัยสุดยอดค่ะ ด้วยความที่ด้านบนของเขานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เลเซอร์เรดาร์ในเรื่องของระบบด้านหน้าของเขาเนี่ยมีการแจ้งเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะคะ ข้างๆก็มาพร้อมกับระบบ Blind Spot การแจ้งเตือนในมุมอับนั่นเอง แถมไฟหน้าของเขาเนี่ยเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า ในเรื่องของความแรงความเร็วไม่เป็นรองใคร ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยอย่างแน่นอน เพราะว่าเจ้าของ service ตามระยะตลอดนั่นเองค่ะ ด้วยความที่ว่ารถคันนี้นะคะ ออกแบบมาให้เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลางทำให้เราใช้รถในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยก็ดูสะดุดตาหรูหรามากๆเลย ประกอบด้วยคิ้วโครเมียมสีเงินแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้า มือจับทั้ง4บานของเขามาพร้อมกับระบบ keyless เราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ แค่สัมผัสเบาๆตรงปุ่มนี้นะคะ รถก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินะคะ หรือถ้าเราต้องการปลดล็อกแค่สอดมือเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าออกแบบมาให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และรถคันนี้นะคะยังออกแบบมาให้ลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงด้วยนะคะ สามารถรองรับน้ำมัน E85 E20 อัตราบริโภคน้ำมันของเขาอยู่ที่ 14-18 กิโลลิตร บอกเลยค่ะว่าประหยัดสุดๆ ด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยจอด เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย Parking Sensor อีก 4 จุดค่ะ มาพร้อมกับท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตด้วยค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ภายในนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขาตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น เบาะเนี่ยก็ออกแบบมาได้ดีมากๆ มาพร้อมกับปีกอกกระชับแบบนี้เลยนะคะ หนังนุ่มนิ่ม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้า ส่วนตำแหน่งของคนขับนะคะ ปรับ memory ได้ 3 ระดับด้วยกันค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง3ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็ว ลดการเมื่อยล้าของคนขับได้ดีเวลาเดินทางไกลๆค่ะ ลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะรักษาระยะความเร็วได้ตลอดการเดินทางนั่นเองค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก การปรับแอร์ของเขาก็จะเป็นแบบ Dual Zone คนไหนชอบร้อนชอบเย็นปรับได้ตามใจเราเลยค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed Power Shift นั่นเอง ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใช้สำหรับวางแก้วใส่ขวดน้ำ เห็นไหมคะว่าสภาพของเขาเนี่ยกริบมากๆ 99.9% ไปเลยจ้า ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมหนังของเขายังสภาพดีมากๆ ที่เท้าแขนตรงนี้นะคะ สามารถดึงเปิดขึ้นมาได้จากนี้เลยค่ะ หนังไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมจอดในร่มตลอดนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาคือมาดีมากๆ ถ้าคนไหนได้ไปใช้งานต่อบอกเลยค่ะว่าคุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ ในส่วนแถวที่2นะคะ บอกเลยว่าก็นั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้า เหมือนเรานั่งโซฟาอยู่ที่บ้านแบบนี้เลยนะคะ และถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ สามารถติดตั้งเบาะเด็ก ISOFIX ได้2ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ติดได้แบบว่าบอกเลยว่าอเนกประสงค์ ห้องโดยสารกว้างแบบนี้ด้านหลังจะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เพราะเรายังมีแอร์ตอนหลังให้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยนะคะ และตรงกลางตรงนี้ถ้าไม่มีคนนั่ง เราสามารถดึงตรงกลางตำแหน่งนี้นะคะ ออกมาได้เลยจ้า เป็นที่เท้าแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ วางแก้วก็ได้ด้วยค่ะ เบาะของเขานุ่มนิ่มแบบนี้เลย วัสดุต่างๆหนังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ 99.9% กันไปเลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้ง คันนี้มาในราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้น ชีวิตและความปลอดภัยคุณสามารถเลือกได้ค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงและทดลองขับกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo S60 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ